เพื่อน อยู่ๆก็อยากกินกล้วยปิ้ง ราดน้ำกะทินะเดี๋ยวลองทำดู เอาดิบๆมา แฟนยายซื้อแบบสุกมากิน ยายเลยซื้อแบบดิบมาลองดู เดี๋ยวก่อนอื่นยายจะทำน้ำราดก่อนเนาะ น้ำตาลทรายลงไป อุ๊ย ไม่ทำเยอะหรอกเพราะว่ากล้วยมีนิดเดียว น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลโตนด ไม่ได้กะไอ้ไม่ได้ไอ้นั่นตวงหรอกยายกะเอาชิมเอา ชิมเอารสชาติตามใจเราชอบนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง ทีนี้ก็จะใส่กะทินะคะ ไม่มีไอเขาเรียกว่าอะไรนะใบเตยใส่หรอก ว่านี่ทำน้ำกะทิก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปอบกล้วย เดี๋ยวเราก็ใส่เนยไปนิดนึง ได้แล้วชิมรสชาติเอาเองนะคะยายไม่ได้ตวง เคี่ยวให้มันข้นๆนิดนึงก็ได้แล้วไปปิดไฟลองดูนะคะไม่มีกล้วยน้ำว้าก็เอากล้วยอันนี้แหละ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะจะมูหรือจะจาไม่แค่3 อันเองเหรอได้3 อันก็อบ3 อันนะ เป็นตาแซ่บแท้ บีบก่อน ยายยังเหลืออยู่ในอันนั้นเองนะ ว้าว โอ้ เป็นตาแซ่บแท้วะ หั่นกัน เดี๋ยวชิมนิดนึงก่อนนะ อร่อย อร่อย อร่อยอ่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องราดก็อร่อยแล้ว เสียดายเด้ อบแค่สามอันเอง อบอีกวะ โอ้ อร่อยอ่ะ ไม่ต้องราดก็อร่อยอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปปอกอบอีก เดี๋ยวไปปอกอบอีก เดี๋ยวพี่หมื่นต้องกินด้วยแน่เลย น้ำจิ้มไม่มีใบเตยใส่นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวอันนั้นค่อยทำใหม่ โอ้โห กินแค่หายอยากก็พอแล้ว มาเพื่อน มาเด้อ ถ่ายได้อบอีก อร่อยมาก รู้อย่างนี้มาทำนานแล้ว หอมหอมเพื่อนๆ เอ้ย หอมหอม อร่อย